ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องสมุดวีกูล วีรานุวัตติ์ คณะเทคนิคการแพทย์ หรือห้องสมุดคณะเทคนิคการแพทย์ ห้องสมุดคณะเทคนิคการแพทย์ เป็นห้องสมุดที่ให้บริการทรัพยากรสาขาเทคนิคการแพทย์ แต่เดิมห้องสมุดตั้งอยู่ในวิทยาเขตบางกอกน้อย ต่อมาคณะเทคนิคการแพทย์ได้ย้ายการเรียนการสอนมาอย่างมหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตศาลายา ห้องสมุดจึงได้ตามมาเปิดให้บริการในวิทยาเขตศาลายาด้วยเช่นกัน โดยมีสถานที่ตั้งอยู่ที่ชั้น สอง อาคารวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการแพทย์ คณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยมหิดล เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถนนพุทธมณฑลสาย สี่ ศาลายา จังหวัดนครปฐม ห้องสมุดคณะเทคนิคการแพทย์ เปิดให้บริการกับนักศึกษา อาจารย์ บุคลากรของมหาวิทยาลัยมหิดล และประชาชนทั่วไป เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยจะปิดให้บริการในทุกวันเสาร์ วันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ บุคลากรของห้องสมุดประกอบด้วย นายศิรชีพ ขอนดอก หัวหน้าห้องสมุด นางอุบลพันธ์ ขำสาธร ผู้ปฏิบัติงานห้องสมุด และนางสาวธัญรัตน์ เทียนชัยเกิดศิลป์ บรรณรักษ์ ห้องสมุดวีกูล วีรานุวัตติ์ คณะเทคนิคการแพทย์ หรือห้องสมุดคณะเทคนิคการแพทย์แห่งนี้ ได้เปิดให้บริการพื้นที่นั่งอ่าน การยืมคืนทรัพยากร บริการตอบคำถามช่วยการค้นคว้า บริการยืมคืนหนังสือระหว่างห้องสมุด ทั้งห้องสมุดในมหาวิทยาลัยมหิดล และห้องสมุดเครือข่ายในประเทศไทย บริการเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อใช้ในการสืบค้นข้อมูล Study Room ที่สามารถขอใช้บริการได้ทั้งแบบคนเดียวหรือแบบกลุ่ม เพื่อใช้ทำงานการเรียนการสอนและการประชุมได้ และห้องสมุดคณะเทคนิคการแพทย์ได้ให้บริการทรัพยากรประเภทต่างๆ ทั้งฉบับพิมพ์และออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น ตำราวิชาการ รายงานการวิจัย ภาคนิพนธ์ วิทยานิพนธ์ วารสาร สื่อโสต รวมไปถึงหนังสือธรรมะ พ็อกเก็ตบุ๊ก และนวนิยายต่างๆ